นะทักทายสบายดียามบ่ายๆนี่เพราะวันเฮาสิไปหาเห็ดหาหอนก่อนผ้า ไม่ทานกับสจันเพิ่นไปหาเห็ดกระด้างเห็ดอ่อนน่ะก็เอาหมดไปเลย หาไปเลยนะเพราะว่าเขามาหาเห็ดเฮาสิพาไปหาเห็ดก่อน จอมแก้วมณีวันก็ฮอดแล้วนะทุกคนนี่ โอ้จอมมันนะสูง ตัวนี้แหละเขาว่าธาตุจอมแก้วมณีวันเพราะว่าอยู่ปลายหัวติวน้อยทุกคนคือธาตุหรือบ่คือกะ ที่ตามนำการดูทุกคน แต่เขาฉลองคู่ปีแต่ก็เฮ็ดบุญฉลอง ครบงานคู่ปีเลย โงนผ่าถึงวันนี้นะ เชือแก้โง่แก้ควายมากินก็อยู่นี่ได้เชือนะตามโงนนี่แหละ ตัวนี้เป็นลูกพระอยู่กองตารางกองนี่พระใหญ่เพราะว่ามันหลายได้ทุกคนเลย พระน้อยเขามาไว้อยู่นี่นะ ว่าเป็นเทศหารไว้ตัวนี้นะมันอยู่สูง โอ้ โกนทำ เพิ่งผลได้ดีเลยทุกคนเลยโกนทำนี่นะ มีแต่พระน้อยทั้งหมด องค์น้อยองค์ เหลืององค์ดำมีหมดนะ พระน้อยนะ ก็เฮามาเบิ่งมาดูกับบ่เป็นหยังขอเบิ่งเด้อเทวดาเอ้ย นี่เป็นหาร ทำเขาเจ้ามาเลี้ยงงูเลี้ยงควายแล้วเขาเคยนอนนี่ทุกคนเลย เพราะว่ายามฝนเขามาลีฝนอยู่นี่ อ๋อตัวโงนหินไปชูงรอดิปุ๊ ถ้าเฮาจะขึ้นไปนี่นะหาทางขึ้นก็มีทุกคนเลยโงนหินชูงยังมีแล้วจะขึ้นทางได้นี่ โงนหินเพราะว่าปลายหัวติ้วชุดโงนหินชูงใหญ่ได้ โอ้ อย่างโงนหินนี่มันก็ชูงโงนหินนะ ถ้าเฮาจะขึ้นจะขึ้นมาได้ดอฉันนี่นะ โงนใหญ่โงนสูง แต่เฮามาเบิ่งมาชมดีดอก ตัวนี้เป็นด่านปลายหัวติ้วน้อยนะทุกคนเพราะว่ามันสะอาดงามตาได้ตามด่านขี้หินลายแถวนี้นะ ด่านกระแปนเลย ดอกไม้ต้นจักมัน ที่เป็นต้นหยังทุกคนเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮาเที่ยวตามด่านเฮาเห็นแล้วเฮาสิถ่ายให้ ทุกคนเบิ่งนะ เป็นน้ำไม่ทุกคนเลยต้นไม้นี่ต้น อย่างคือวานคืออย่างนี้ นกลางหองทุกคนหมูนกหองที่เที่ยวเลย มันถึงจากว่าคำแล้วเขาจะหา คุบอากินหาเลาะยิงชำแรงก่อนทุกคนเลย นี่คือหนทางเขา พาคุบมากินนะ ไปตามดงตามป่าเพราะป่าใหญ่ ผู้ผู้จังแห่ทุกคนเลยเอาไปหากินมื้อนี้นะ มันขำได้ทุกคนเลย เพราะเขาจะเอาแหล่นี่ก็ เอาไปพังไก่นอนแหล่นี่บางทีมีไก่นอนนะ เขาจะมา ดักพักมันไก่ขึ้นก่อนก่อน มันเรื่องจากเขาไปหา กูว่ากินยามแรงกะ มืดแล้วทุกคนเลยบัดนี้ หาจีไปจนมืดมืดแล้วก็ไต่โคมมือเลยนะ เลาะมือเลยแล้วบัดนี้ อ่าเจ้าไปหายิงกันเขาไปมาฮอตบอลเลยนะทุกคน บ่ครบบ่ขอจัง โอ้ย มานบ่หากินชำแรงนะ ผ่านใช้มานนะ
พลาดนี่เด้ พลาดเห็บ
เออ เพิ่นได้ก็ฮู้ เมื่อกี้บรรณาเพิ่นได้ก็ฮู้อะไรตอนแรกมื้อนี้นะเพิ่นไปหายิงมื้อเช้านี่เพิ่นก็ได้ของพ่ออีก มานนะเพิ่นนะแต่เฮาบ่มาน ไปหายิงหมูได้ยินที่เชียงปะวันมื้อครับนี่กะโอ้ย
เอาอีละ ให้เพื่อมันร้องเพลงฟ้อนไปทาง
อากาศหนาวๆแล้วแรงเนาะอากาศ
เฮ็ดเรื่องจี้ก็เหาะโคแรงบ่โคกินแรงบ่
อ่ะ
เกตเพิ่นได้กระเหาะมาเพิ่นสิโคกินแรงไงทุกคนเลย
สองบาทถึงได้นี่ก็เยอะ
เฮ็ดเนี่ยก็บ่เยอะ เฮ็ดบ่มีเลิศเขาเอาก็เหาะมีเลิศจังแซ่บ
ใจไปกินโต๊ะเต็งตินักอีกมากินโต๊ะเต็งไปซะเนาะอีกรอบรุนอยู่กันดุที่ที่จะไปได้กี่ดีได้ ตินักลมพัน มวยไก่นี่
เถิงเติบเลยเลย เจอจะคนไปได้เนาะ กลับไปถึงมัน
ยันว่าดังกว่าเก้าใช่ปะ <laughs> ไหวบ่ได้พอไหวบ่ได้แถวนั้นใด
เอาว่าหมูนะบ่
เพราะมันเป็นอรุณเลยห้อยลึกปีนั่นน่ะตั้งห้อยหมูตั้งห้อยข้าง
อ่ะมื้อนี้ก็เราเจ้าแจ้งนะเฮาสิพากันไปหาเห็ด บดอีกก็เพราะว่าหาเห็ดแล้วพากันมื้อเด้อมื้อนี้ได้เพราะว่าหิวข้าวแล้วหมดข้าวกินแล้วบ่มีข้าวกิน เฮาสิได้มื้อบ้านแล้วมื้อนี้หาเห็ดหาหอนมาแล้ว สิพาแม่ท่านไปหาเห็ดก่อน เพิ่นมาหากับ ยามกับก็ถือกับเลยอ่าหนูถือกับก็เลยทุกคน ใหญ่เลยหนูแดงป้าตัวมันแม่เลย บ่แง่เป็นชื่อกับถือมาได้เป็นชื่อนะ อ่ะตอนนี้ก็ยามเช้ามื้อนี้นะเฮาสิพาเขา ไม่ทันปลาเห็ดน้องเคยได้มีหลานลูกชายไป เขาเลยใช้กับได้คำวานนี้ ยามกลับไปเลยหาเห็ดพร้อม ยามกลับถือบ่ โอ้ตัวนี้ทุกคนหนูวายใหญ่นี่ ว่าตัวหนูวายว่าใหญ่เลยนี่ จุหรือหนูวายเนาะถือกลับได้มาได้เขาหาชื่อกลับทุกคนเลย จ้าเขายามกลับอย่าที่เดินทางต่อเพราะว่าไปหาเห็ดได้ ยามกลับไปพร้อม ตามสายทางนี่แหละสุมพลเชื่อกลับนะ เป็นเขาพยายามกลับเลยทุกคนในเดือนนี้พี่ว่าเพื่อชื่อกลับอยู่นี่ ถือบ่โอ้ มาขนาดเลยได้ งูวายทั้งหมดนี่ เขาเชื่อกลับเลยทุกคนปลาตัวตัวนี้ใหญ่งูวายหางยาวขาเชา มาเที่ยวหน้าอย่าหากลับมาเชื่อตื้มอีกจะว่าได้กินได้งูกระแต หนทางเขาไปหาเห็ดนี่มีแต่โงนหินเนี่ยทุกคนเพราะว่าปลาคือโดดน้อย หลายเห็ดนะเห็ดบด แต่มันเป็นแกงนั่นนี่นะโอ้โงนหินโงนนั่นหลายอยู่ ไปกระยะได้ เจ้าว่าเฮามาเฮ็ดทุกคน ห้อยหอนเฮ็ดแล้วไม่ทันไปก็ได้ปิดอยู่เฮ็ดกระดากนี่ทุกคนเลย เฮาสิหาเฮ็ดกระดากนี่มื้อขายพอได้ซื้อพริกเป็นโน่กิน จนแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเงินใช้แล้ว อ่ามันเลยเจ้าว่าเฮาไปหาเฮ็ดเฮาก็มาฮอตบ่อเลยนะทุกคนยามกลับพร้อมไปนำเขามื้อเช้านี่นะ ผู้หนูกับจันไปจี้อยู่หนูก็แต่ถือกลับเขาเช้านี่ สี่ตัวห้าตัว เพิ่นเจ้าว่าจี้หนูจี้กระแตแล้วเพิ่นเอาลงมาจ่อ แต่โหยเลยทุกคนเพราะว่าน้ำใช้มันสบายอยู่โหยนะ ขึ้นไปเจาะไปโคอยู่เทิงได้ตักน้ำตักในพอแห้ง อันนี้ก็ นี่คือหนูกระแตเพราะว่าผักโคกินง่ายนะทุกคน ไม่ทำที่โคได้โคกินง่ายยากับพากันมือบานมันนี่นะเพราะว่า เฮากะมืดเบ็ดมืดยังได้ กับมือหาเครื่องใหม่ก่อนตั้งตัวใหม่จะมาใหม่ ตัวนี้เนี่ยเป็นเห็ดบดอ่อนพาเข้าไปหามื้อเช้าเวลาทุกคนเลย ก็ได้หลายเจอไปเห็ดบดอ่อนนะ อาจจะเมื่อกินอยู่บ้านเห็ดบดนี่ เห็ดบดหลายบักหลายเลย จันเป็นเลอะชื่ออย่างชื่อชอบชื่ออย่าง มือบาน ปนกันเลอะอ้อ คือบอกผมสอนไปชื่อเบ็ดแรกวานนี้ พาเขา พากันอ้ออยู่ตัวเดียวเอาเบ็ดอ้อตัวปลาได้
เออนี้อยู่ตัวนี้นะ
เออมันจะรุดแล้วนั่น
หางเองก็มีนะ
หักละ
ไอ้ดินได้ให้ได้
หักแล้วหักละ
มีโยเพื่อได้
ใหญ่เด็บลูกตัวดำลูกลึกโคตรเลยมานเลยคนไปเชื่อเบ็ดบอกผมสอนเพิ่นนะ ได้ปลาดุก หลายได้ปลาเพิ่นนี่ เอาปลากังปลาดุก โอ้ก็ทันหมดอยู่ เมื่อนี้มาที่นาเขาเห็นเพิ่นก็หาเบ็ดมาเชื่อเห็นก่อนทุกคนเลย โอ้ปลานี่สิยามละ เหลือเอ็ดนี่
ยิบเลยแม่
ปู
หือ
กับปู
แม่แม่
ปลาผ่าเปล่า
เออแค่กูเต้าละพ่ายปลาพาได้นี่นะ
ไม่ได้
เออ
อ่างเลยก็
ยำแบบนี้เนาะนะเนาะ
เออแต่กูเต้าละปลาพาแล้วกินนี่นะ
แม่นล่ะ อืม แม่นล่ะ
น้ำไม่ได้ลึกแต่แต่มันเป็นถ้ำดึงเขาถ้ำพูด
เออ เดี๋ยวก็ยากกับปูไผ่นี่นะ
แม่นกระปูแบบนี้นะ
เต้ากินบุทันเนาะแต่ว่าปลาพาใช่บางที่
แม่นเต่า
ข้าวนี่นะแล้วข้าพอดี
ปลาพาก็มีง่ายน้ำตื้นๆนึงเป็นถ้ำที่เป็นถ้ำสิ
มี งมด้วยหันนี่ได้
อุ้มเลยทำบักลึกหนึ่ง
บ่บ่ตึดไหม
ว่าน้อยๆนึงบาดนี่ลึกอีละ
น้ำน่ะตื้นๆนี่แต่ถ้ำน่ะลึก น้ำน้ำไม่เลิกตัว
ปลาพากันมีทำนะปลาพาโลด
ฟ้าเต้า
น้ำจะน้ำลึงทำนี้ละแต่
เต้ามีเขาอยู่ด้วยน้ำกระกระดอน้ำหนาว
อันนั้น
มีว่านาฟ้าเต่าได้
เต้าน้ำแห้งว่ามันหนาวอยู่
เพราะที่ว่าลายๆนั่นคือป่านี่จะได้ไปดูป่าไว้นะเราอื่นไม่ดื้อ
หลายวันเลือกเขียวนะ
อืม ลงประจำลงไปตอนนี้เลยนั่นนั่น
เออลายเทยามแรงกูไปทีก็จะ
เอาละ
ชอบบุญบอลไงไว้ช้า ลงไปแง่บุญสังเกตบุว่าตรงบ่ได้ยังไง ทำนี่นะ
ทำเทิงมือเลย
แต่วี
อ่าใหญ่ใหญ่ป่าตัวที่ได้เท่าไหร่
เลิกลาแต่วีลงเพลงอันเพลงอันเพลงเอิร์กเพลงวีลงได้อยู่
ประมาณนั้นแหละ
พุดเลยพื้นเลยล้มแห้งก็ตอนอะไร
คดกว่าปืนที่คดก็ยังถืออยู่
ล้มล้ม ล้มล้มทีกินที่มือ
คือว่าเป็นป่า
ตั้งไม้ก่อน
ไม่ไม่ได้
ไม่แบบไป
เฮ้ยได้ ปากนี่ปากนี่เดี๋ยวนี้ จะไปหมดกัน
อ่ะมาได้กี่ข้ามกันได้ทุกคนด้วยเพราะว่าแกงนูที่กับเมื่อเช้านี่แหละ บ่เห็นนะ บังนี่แหละ
ไม่ต้องถ่าย
ใช่
ใช่ธรรมชาติแต่
ใช่เอา
คนสะบง
ได้ก็คือคุณก่อนนี่เลยได้เขาคน ที่ต้องต้องอย่างเดินที่
เอาแล้วนะ เนี่ยนะ
มือตัดมือคนมันนี่
เรื่องเรื่องประธานตรงมัน หน้ามันลื่น
แบบว่ามันเรื่อง
เห็นกินหน้าจุ๊บเจ้าเลย
คือเขาเป็นไม่กี่ข้าก็เป็น
เห็นไหมเด็กมันชู
คือ
เรา
ท่าไปที่โล
ถือเดี๋ยวเลย
ขาตื้อมือแล้ว
บ้าไปนะ
บ่สิท่าซื้อนมในกลางมือสีสีสี
นี่ทีก็ต้องว่าเฮ้ย เพราะอะไรเราไพ่อะ
ป่านั่นน่ะญาติที่
ไปมาแล้วมันนะ
เออ
ญาติดอกอันเดียวปีเดียว
จำจุดเดียว
ป่าดอกความไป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  อ๋อเรื่องเดียวแล้วที่
รับไปหนา ปิดเถิดนะ
หาง่ายๆนะเฮ้ยดึงเขาทำมันมีโลกที่เสือเสือชันลิฟต์ดึงคนละลิฟต์แห้งเลย
ตัวตักเนาะ โน่ เรื่องรถไงเนาะ
ลูกง่ายแล้วเนาะ
ตัวจะเห็นแล้ว
ตัวใหญ่
อ๋อเดี๋ยวจะแม่เมื่อเห็นนะ
นักว่าแผน
เดี๋ยวมองใหม่
ครับ
โอ้ยเป็นผู้เอาตัวเป็นผู้ปั่นนี่
เออ
พอไหม ถึงไหน
เขาค่อยว่าได้หลายกว่า
ครบคนไหน
ไม่ได้จะเห็นงานปลานี่เด้ไม่ปันบ่
มาปั่นพี่นะปั่นเพื่อปั่นเท่านี้ปั่นเท่านี้ โก้เดียวมาแล้ว ทีนึงปั่นตั้งห้าได้ สอง สี่เนาะในหกเนาะ
เออ
สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้ตัวนี้ หก
เออรถคันใหญ่พุ่นก่อน
ตัวนี้น้อย ตัวนี้น้อย ตัวนี้ตัวนี้
ย่อแล้วจะมาแล้วมือเพื่อน
ตัวนี้ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ตัวนี้
หนึ่งสองสาม
ย่างนะเห็นมือละ
เยอะถึงมือกันมันน่ากันไม่น่าที่สุด
ตัวไหนมีองค์นะตัวใดตัวใดไม่มีองค์
มัน ตายแล้วมันคือน้อยเลย
ตัวนี้เอาขา ที่ราคาตัวหนึ่งดิ ตัวหนึ่ง
นี่เคยดาวเคยมาอยู่คือตัวนอนหลังชาติคุณจ้ะ
ขา ผิดคุณว่า
แล้วกันเคยดาวได้เคยมา
ตัวนี้ขาแล้วกันตัวที่สอง
คุณพันมานา
นี่มีองค์ตัวนี้ขา
ค่ะเพิ่งมีได้เครื่องชื้อไม่ได้ยังว่ามีได้อยู่
แล้วมีคันคู่หรือป่า
นี่ มันตัวนี้ว่าเครื่องนี้นะ
เนื้อตาแข็งเยอะ ถึงคัดเจ็บ
ตัวนี้เปิดปี
ไปกระโดน เลือดน้อยมันบ่เก็บเลยเนื้อเก็บก็บ่เก็บ
อย่างนี้บอกปูปันนี่นะมันจะตื้อบ่
หนาวนะ
ตัวนี้หกครบหรือเปล่า
อันนี้เชิญเดียวได้อันนี้นะ
แล้วแต่อันเดียวก็เอา
อันนี้คือ
มีครบกับผู้ปันไม่ได้
เอาเยอะปูปันลายก็มู่ได้ใช่ อืม
ปันหลายเราปันมีครบผู้ปันมันไม่ได้ยาปันเยอะ
ชูท่านเจ้าพ่อบ่
คิดเลย อ่านี่กำลังจ้าว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่